สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนค่ะมาค่ะวันนี้นะพาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลนะคะ มาเก็บคะน้าทะเลกันค่ะมาขุดคะน้าอ่าขุดยอดคะน้าทะเลอ่อนๆกันนะคะไปค่ะไปลุ้นไปหมานกันนะคะว่าจะได้ไหมไม่มาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ <laughs> จะมีบ่มีค่ะไปค่ะ เห็นผักติ้วผักอะไรเริ่มออกแล้วนะคะเริ่มยาวแล้วแต่วันนี้นะนาจะไม่เก็บนะคะเพราะว่าอันเก่ามันยังกินอยู่ยังกินไม่ไม่หมดนะคะไปค่ะไปลุ้นไปหมานกันนะนะคะนี่ค่ะพร้อมแล้วอุปกรณ์ตะกร้าคู่ใจ <laughs> ชุดกันหนาวค่ะไปค่ะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะมาถึงหาดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะดูค่ะกำลังงามเลยไม่มาแค่อาทิตย์เดียวนะคะเพื่อนๆค่ะอย่างงามเลยนู่นค่ะ เขียวเขียวเขียวทั้งนั้นเลยนะคะ งามอันนี้สีม่วงนะคะนี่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  สีม่วงค่ะเพื่อนๆค่ะนู่น โอ้ยกำลังอ่อนๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เต็มพืชเต็มพือไปเบิดเลยนี่ค่ะ บ่คะ สีม่วงค่ะเพื่อนๆค่ะแต่สีม่วงก็สวยนะคะนี่ กำลังอ่อนเลยค่ะเดี๋ยวน่าจะขุดนะคะนี่ กอนี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งคะนี่ค่ะ มาตะกร้าพร้อม เดี๋ยวนาขออนุญาตขุดแป๊บเด้อจ้ะเพื่อนๆค่ะ นี่ ถุงมือถุงมือขาดขาดไปหลายคู่แล้วนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะอย่างงามเลยเดี๋ยวขออนุญาตขุดแป๊บนะคะที่หาที่ตั้งกล้องด้วย มาค่ะเพื่อนๆค่ะ กอนี้ก็จะออกสีเขียวๆนะคะ สีม่วงนั่นแหละแต่ว่าเขาโตเนาะค่ะมันเขาจะนี่เนาะ นี่ โอ้โหเพื่อนๆงามมากเลย แต่ว่ากอนี้แล้วก็หาอีกสักกอก็น่าจะพอแล้วนะคะ อืม กำลังกินเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ดังก๊อกเลย นี่ค่ะ เดี๋ยว ให้เพื่อนๆดูก่อนค่ะ อืม อย่างลึกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ ตัวนี้ไม่เอา นี่ค่ะ ป๊าด นี่ค่ะ เอ้ยต้นนี้ไม่เอาค่ะเดี๋ยวเอาต้นนี้ <laughs> สวยเลือกได้ <laughs> นี่ เห็นบ่อนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะนาก็ตั้งกล้องไว้ตรงโน้นเด้อจ้ะ นี่ สามสามหน่อสี่หน่อนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ อย่างงามนะคะเพื่อนๆค่ะดู นี่ขอโชว์หน่อยค่ะ เห็นบ่อนี่ค่ะ <laughs> งามมากเลยเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนาจะเอาหินก้อนเล็กๆถมไว้นะคะเขาจะได้ขึ้นสะดวกสะดวกค่ะ นี่ งามจังเลยอะค่ะกำลังกินเลยแบบนี้นะคะ ไปค่ะไปหาอีก ไม่ต้องหาแล้วค่ะนี่ค่ะแถวเนี้ยไม่รู้จะเอากอไหนค่ะตัดสินใจไม่ถูก <laughs> ไปค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะหน่อมันนะคะขุดแล้ว นี่ค่ะ โอ้ยหามีดก่อน เอ้ย กำลังนี่เลยค่ะคุณหน่อนี่นะคะ ขาวจั๊วะ แบบนี้นะคะอร่อยขึ้นมาเลยค่ะ นี่แหละค่ะหน่อคะน้าทะเลเด้อจ้ะนี่ อืมนี่ค่ะโอ้โห เดี๋ยวหน่อเล็กๆนะก็จะไม่เอาเด้อจ้ะ อืมนี่ นี่ เพื่อนขาอย่างงาม ตอนนี้ก็ไว้นะแต่ก็จะไม่ปิดมันนะคะมันจะได้ขึ้นสะดวกสะดวกค่ะเพื่อนขามันจะแตกหน่อมาอีกเด้อ นี่ นี่ค่ะ ใส่ตะกร้าเราโห งามจังเลย ไป นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่แหละที่นาอยากได้อะเนี่ยแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะดู เพิ่งโผล่หินโผล่ดินนะคะ แล้วเราจะต้องขุดนะคะแล้วก็เป็นสีเขียวนะเพื่อนๆค่ะดู อันนี้คือกลางทางนะคะนนค่ะ เยอะค่ะแต่ว่านาอยากได้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนี่ค่ะ มาค่ะ ขุดขุด ขุดก่อนนะคะมันลึกนี่ค่ะ แล้วเขาก็เหยียบนะคะ เนี่ยทางเดินนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ ขุดแล้วแล้วแล้วนาก็จะไม่ถมนะคะเพราะว่ามันหินมันก้อนใหญ่แบบนี้มันขึ้นยากค่ะ แล้วเขาขึ้นมาแล้วก็โดนคนเหยียบมันก็ตายนะคะดูความงามของเขาค่ะเพื่อนๆค่ะ มาหาที่ตั้งกล้องตัดให้ดูค่ะ อย่างงาม เจ้า มาค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้ยสีเขียวอย่างนี้แหละที่นาอยากได้อะค่ะ นี่ นี่ค่ะ ถ้าไม่ตัดเขาก็เหยียบอยู่ดีค่ะเพื่อนๆค่ะมันอยู่กลางทาง นะ ตัดไงนี่คะ หิน นี่ค่ะ ปาด กี่หน่อนี่คะ โอ้โหหลายหน่ออยู่นะคะนี่ พอเลยค่ะต้นนี้นะ กอนี้ก็พอเลยค่ะ นี่ค่ะ ไอ้ถมมาเต็มหมดเลยเนี่ย หมดเลยนั่นถูกการหักเลย ก้อนหินหล่นลงมา <laughs> ใส่ ใบมันหักเลยค่ะ ป๊าดอย่างนี้เลยค่ะที่อยากได้ อยากเจอ โอ้ต้นนี้ลึกค่ะ นี่ค่ะ ป๊าดเพื่อนๆค่ะดู งามๆนี่ค่ะ งามจริงๆค่ะเพื่อนๆดู มาเก็บใส่ตะกร้า ถ้าเดินไปถ้าเจอก็จะเอานะคะถ้าไม่เจอก็จะกลับแล้วนะคะนี่พอเลยค่ะ โอ้ยยุ่มบ่มดค่ะดู สีเขียว อมลุ่มเลย งามค่ะนั่น <laughs> ไปค่ะแล้วก้อนหินถมเล็กๆไว้นี่ค่ะทางเดินนะคะนี่ ถ้าขึ้นมาเขาก็เหยียบอยู่ดีค่ะถ้าแต่ถ้าขึ้นข้างทางแบบนั้นน่ะนั่นนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เขาก็จะรอด แต่ถ้ากลางทางแบบเนี้ยมันก้องด้องแน่นอนค่ะ <laughs> นู่นค่ะเพื่อนๆเห็นยังเขียวอำลำอยู่นั่น ไปค่ะ เอายังไงนี่คะเพื่อนๆค่ะดู น่าจะอยากไว้ให้เขาแตกด้วย นี่ นี่ค่ะโอ้ยอย่างงามเลยนี่ค่ะจะให้เขาแตกอะค่ะ นี่งามจังเลยสีเขียว น่าจะเอาสีเขียวอะ ก็เอาก้อนหินใหญ่ออกให้เขา นี่ค่ะนี่นะคะเพื่อนๆค่ะ น่าจะเอาเอ่อกอนี้อีกต้นอีกต้นนึงอีกกอนึงนะก็จะพอแล้วนะนี่ค่ะ เห็นมันโผล่ๆอยู่ดินอุ้มอุ้มหินอุ้มอุ้มค่ะใช่จริงๆด้วยแต่ต้องขุดนะคะเพื่อนๆค่ะ งามมากเลย นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดยอด นี่ค่ะ เห็นปะคะมันก็กระลำปีขาวเลย ขุดแล้วนะคะนี่ นี่ แต่ยังไม่ถึงตอเขานะคะ น่าจะเอาก้อนนี้อีกก้อนนึงนะก็พอแล้วค่ะ เพราะว่า โหมันอยู่กลางทางเลยค่ะมันโผล่ อืม โห ต้นยังกะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดู นี่ แล้วนาก็จะพยายามตัดไม่ให้มันนี่เด้อจ้ะ ให้หน่อมันเหลือไว้บ้างเผื่อ เผื่อเข้าตา ไอ้นี่จะไม่เหยียบมันนะคะ ถ้าเหยียบก็เซ็ตอะค่ะ ไม่เหลือ นะคะ สองหน่อเบลอเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นาก็ไม่รู้จะเอาแบบไหนยังไง มันสวยมากเลยอะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาเอา ก้อนต้น ต้นนี้ต้นนี้เอาไว้ แล้วนาก็จะไม่ปิดมันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เผื่อเข้ามาเขาก็จะได้เห็นเนาะ โอ้ยอันนี้ไม่ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ มันแน่นหิน โอ้ยอันนี้หามหักละ เอาละเสียดายมัน บังกล้องไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ป๊าดเพื่อนๆดู สามหน่ออันนี้นาก็จะเปิดไว้อย่างนี้นะคะเขาก็จะได้แตกขึ้นมาสะดวกสะดวกเนาะ นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้วันนี้นะต้องขออนุญาตจบคลิปแล้วเด้อจ้ะ พอแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะเขียวอมลมเลย แล้วก็สามหน่อสุดท้ายนี่โอ้โห กำบ่มิดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ ใส่เนาะ ขาวจั่วเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่ยังไงนี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นะเพื่อการทำคลิปต่อไปเด้อจ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อค่ะฝาก ไลค์ฝากติดตามเด้อจ้า ฝาก subscribe เด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะว่าจะพาไปดูไปชมอะไรอีกนะคะคลิปนี้วันนี้โชคดีมีความสุขเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ คะน้าทะเลงามๆเนาะคะน้าทะเลจ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีจ้า